ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาหาผลบวกโดยวิธีการตั้งบวกของจำนวนสามจำนวนนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลยนะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ จะประกอบด้วยตัวเลขสาม จำนวนบวกกันอยู่นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเริ่มบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ พิจารณาเฉพาะ เลขที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยนะคะ ประกอบด้วยเลขสามนะคะ มีค่าสามหน่วย เลขหกมีค่าหกหน่วย เลขสี่มีค่าสี่หน่วยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะจับคู่ได้เหมือนกับวิธีที่เราเรียนกันเมื่อวานนี้นะคะ มีเลขสาม หก แล้วก็สี่นะคะ นักเรียนควรจะจับคู่ตัวไหนดีนะคะ ค่ะ แน่นอนต้องเป็นหกกับสี่นะคะ จับคู่บวกกันก่อน หกกับสี่บวกกันจะได้ สิบนะคะ สิบหน่วย สิบหน่วยบวกกับ สามหน่วยที่ เรา เหลือไว้นะคะ ที่เราพักไว้บวกกับอีกสามหน่วยจะได้ สิบสามหน่วยนะคะ ผลลัพธ์จะได้ สิบสามหน่วยเด็กๆนะคะ อ่า ได้สิบสามหน่วย ทีนี้นะคะ เราต้องมาแบ่งแยกนะคะว่า สิบสามหน่วยเนี่ยมันคืออะไรเอ่ย มันก็คือ หนึ่งสิบ กับสามหน่วย นักเรียนทุกคนน่าจะจำได้อยู่เนาะ หลักหน่วยก็ ใส่ในหลักหน่วยค่ะ ส่วนหนึ่งสิบให้นำไปทดนะคะ เราใส่นี่เราใส่ลงไปในหลักหน่วยได้เลย ส่วนหนึ่งเรานำไป ทดนะคะ นี่ ขั้นตอนที่สองค่ะ เราจะบวกในหลักสิบค่ะ มาบวกกันในหลักสิบนะ ขั้นตอนที่สองพิจารณาที่หลักสิบหลักเดียวนะคะ โดย เลขหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งสิบ เลขสองคือสองสิบ เลขห้าคือห้าสิบนะคะ แต่เรายังมีทดหนึ่งด้วย เราก็จะต้องรวมกับ ที่ทดมาหนึ่งสิบด้วย ผลรวมจะได้ เก้าสิบค่ะ อ่า ทีนี้ขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะมาบวกกันในหลักร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สามพิจารณาที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยประกอบด้วยเลขสองค่ะ คือสองร้อย อ่า ตัวที่สองไม่มีก็คือศูนย์ร้อย ตัวที่สามไม่มีก็คือศูนย์ร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีตัวบวกเลย เราจึงดึงสองร้อยลงมาได้เลยนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ มันจะยากขึ้น มีตัวเลขทั้งหมดสามตัวเหมือนเดิม แต่ว่าครบหลักร้อยทั้งสามตัวเลยนะ สามร้อยยี่ ยี่สิบสอง บวก สองร้อยสี่สิบเจ็ด บวกกับ สามร้อยห้าสิบห้า เหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง พิจารณาในหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยประกอบด้วย เก้า หน่วย บวกกับ เจ็ด หน่วย และบวกกับ ห้า หน่วยนะคะ ทั้งหมดได้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราจะเลือกจับคู่ใดคู่หนึ่งนะคะ เอา เก้า บวกกับ เจ็ด นะคะ เก้า บวกกับ เจ็ด เป็น สิบหก ค่ะ และบวกกับอีกหนึ่งตัวที่เหลือ ก็คือ อ่า นำห้ามาบวกกับอีกหนึ่งตัวที่เหลือ มาเป็นบวกห้า สิบหก บวกห้า ได้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สิบหก บวกห้า ได้ ยี่สิบเอ็ด นะ แล้วเราก็เหมือนเดิมแบ่งแยกค่ะ เลขสอง ที่อยู่ในหลักสิบ ของ ยี่สิบเอ็ด หน่วย คือ สองสิบ นะคะ ส่วนเลขหนึ่งที่อยู่ในหลักหน่วยคือ หนึ่ง หน่วย ส่วนที่จะอยู่ในหลักหน่วยต่อไปได้ก็คือ หนึ่ง หน่วยนั่นเอง เอาเลขหนึ่งมาใส่ในหลักหน่วย ส่วนเลขสองทำยังไงคะ เลขสองให้นักเรียนนำมาทดนั่นเอง เรามาทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็มาพิจารณาในหลักสิบค่ะ หลักสิบประกอบด้วย เจ็ดสิบ บวกกับ สี่สิบ บวกกับ ห้าสิบ แต่อย่าลืมนะคะ มีทดอยู่ สองสิบ ด้วยนะคะ แบบนี้เราก็เลือกจับคู่ได้เลย จะจับคู่ อันไหนกับอันไหนก็ได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกเลขสามตัวและทดอีกหนึ่งตัวได้ สิบแปดสิบ ค่ะ สิบแปดสิบ แบบนี้มันเกินจากหลักสิบออกมาใช่ไหม เราจะแยกมันเป็น หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย แปด คือ แปดสิบ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้อะไรที่ยังอยู่ในหลักสิบต่อไปได้คะ สิ่งที่จะอยู่ในหลักสิบต่อไปได้คือ แปดสิบ ค่ะ เลขแปด ให้นำมาไว้ใน หลัก สิบ เหมือนเดิม เลขหนึ่งนะ ให้นักเรียนนำมาทด ในหลักร้อยต่อไปค่ะ มาพิจารณาในหลักร้อยขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ในหลักร้อยมี สามร้อย บวกกับ สองร้อย แล้วก็บวกกับ สามร้อย นะคะ และอย่าลืมทดอีก หนึ่งร้อย ค่ะ รวมกันเป็น เก้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผลลัพธ์ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ มาดูการบ้านวันนี้กัน การบ้านวันนี้จะเป็นหน้า ห้าสิบสาม ถึงหน้า ห้าสิบห้า นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดการบวกจำนวน สาม จำนวนแบบตั้งบวกกันนะคะ หน้านี้คือหน้า ห้าสิบสาม ค่ะ คุณครูจะทำในข้อที่สามนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เวลาเราจะบวกทำไงเอ่ย เราก็ต้องบวกที่หลักหน่วยก่อน บวกหลักหน่วยเสร็จ แล้วก็ไปทางซ้ายมือไปบวกหลักสิบ ต่อจากนั้นเราก็จะไปบวกในหลักร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูในหลักหน่วยกันก่อนค่ะ หลักหน่วยมีจำนวนห้าหน่วย เก้าหน่วย แล้วก็แปดหน่วยนะคะ คุณครูจะเลือกเก้าบวกกับแปดนะคะ เก้าบวกกับแปดได้สิบเจ็ดค่ะ อีกตัวหนึ่งเราดึงมาบวกค่ะ บวกกับห้าค่ะ อ่า ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะคะ ใส่สอง และทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองได้ยี่สิบสอง เด็กๆ เราใส่เลขยี่สิบสอง ลงไปในช่องนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาเลขสองตัวนี้ ย้ายมาทดที่หลักสิบ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ อืม ไหนเรามาดูซิ กลับมาแยกแยะกันดีกว่าว่าสองแต่ละตัวความหมายคืออะไรนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ สองตัวหน้าเนี่ยมันคืออะไร และสองตัวหลังเนี่ยมันคืออะไร เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมว่าสองตัวหน้าเนี่ยมันก็คือสอง สองสิบนั่นเอง และสองตัวหลังล่ะคะ สองตัวหลังมันคือสองหน่วยค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ อะไรที่อยู่หลักหน่วยได้ อะไรต้องไปทดคะ อ่ะ สิ่งที่จะอยู่ในหลักหน่วยได้ก็ต้องเป็นหน่วยเหมือนกันใช่ไหมคะ สองหน่วยให้อยู่ในหลักหน่วยได้นะ แต่ถ้าสองสิบล่ะ เราต้องนำมาทดเลยนะคะ แบบนี้ย้ายไปทดเลย อ่า ต่อไปเรามาบวกต่อนะคะ ในหลักสิบพิจารณาในหลักสิบต่อค่ะ ได้แก่หนึ่งสิบบวกศูนย์สิบและบวกสามสิบค่ะ ทดอีกสองค่ะ เป็นหกค่ะ ต่อมาพิจารณาในหลักร้อยค่ะ ในหลักร้อยมีอะไรร้อยบ้าง มีหนึ่งร้อย มีสามร้อย และมีสี่ร้อยนะคะ มาบวกกันค่ะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่แล้ว สี่บวกอีกสี่เป็นแปดนะคะ โอเค